สวัสดีครับผม Gun NapatFanClub นะครับผมวันนี้ครับก็ได้มีโอกาสกลับมาเยือนเวที The Star อีกครั้งหนึ่งแล้วครับผมก็ครั้งนี้เป็น The Star เก้าครับเมื่อปีที่แล้วก็ได้มีโอกาสมาเป็นรุ่นพี่ครั้งหนึ่งแล้วแล้วก็ครั้งนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่กลับมาก็รู้สึกรู้สึกดีใจครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ที่ The Star นะครับให้ให้รุ่นพี่อย่างกันได้มีโอกาสกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็ตื่นเต้นมากๆครับตั้งแต่ตั้งแต่ได้มีโอกาสมาถึงที่มูนสตาร์แล้วก็ได้ได้มีโอกาสมาซ้อมนะครับ blocking ต่างๆกับกับ backing track ที่เราจะร้องเพลงในวันนี้นะครับผมก็รู้สึกว่าทุกครั้งที่ได้มาเหยียบเวที The Star เนี่ยมันรู้สึกมันรู้สึกถึงความมีมนต์ขลังแล้วก็รู้สึกถึงความตื่นเต้นทุกครั้งที่ที่เราได้ได้มายืนอยู่ณเวทีนี้ตั้งแต่ตั้งแต่ตอนประกวดแล้วนะครับผมก็วันนี้ครับก็เลยก็เลยเตรียมเพลงพิเศษมาฝากทุกคนด้วยแล้วก็ บอกว่า คิดถึงบรรยากาศที่เราได้มีโอกาสมามามาประกวดที่เวที The Star นี้คิดถึงพี่โจพี่ไม้เพลงคิดถึงแฟนๆทุกคนที่รอฟังเพลงเรารอการต้อนรับกลับมาของเราครับก็สำหรับน้องๆทุกคนนะครับ The Star เก้าทุกคนที่ตอนนี้นะครับผมกำลังมุ่งหน้าทำความฝันของตัวเองอยู่นะครับผมกันก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆนะครับกับการแข่งขันในทุกๆรอบทุกๆ week ครับขอให้ทุกคนตั้งใจแล้วก็แล้วก็พยายามเอาเสน่ห์ของตัวเองออกมาให้มากที่สุดครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการร้องเพลงเรื่องของการ แสดงต่างๆทุกคนทุกคนกันเชื่อว่าทุกคนมีความสามารถอยู่แล้วเพียงแต่ว่าคุณเนี่ยเอามันออกมาได้มากแค่ไหนครับผมอย่าตื่นเต้นอย่ากังวลนะครับอย่ากดดันแล้วก็สู้ๆครับพี่กันเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ
แล้วตอนนี้รุ่นพี่เดอะสตาร์ Gun NapatFanClub ก็พร้อมแล้วนะคะ ที่จะมาโชว์ในเพลงใหม่ล่าสุดที่เป็นเหมือนตัวแทนของวนัทจากละครคู่กรรม นั่นก็คือเพลงคำสัญญา บรรยากาศจะหวานซึ้งขนาดไหนตามไปดูกันเลยค่ะ
แต่ใจไม่ไหว รักจนเกินเยียวยา เพราะฉันเชื่อในสัญญา ว่าคงเพียงพอ สุดท้ายหากเธอจะไม่รอฉันก็จะรักเธอ รักเธอ รักเธอเท่านั้น ยึดมั่นในคำสัญญา โอ้ โห
เรียกได้ว่าทุกๆคนก็ทุ่มเทอย่างเต็มที่ในโจทย์เพลงลูกทุ่งนะคะ
ขอเสียงกับน้องๆเดอะสตาร์ทั้งหกคนหน่อยครับ ลืมตามตอนเช้า โลกดูเท่าๆไม่เคยเปลี่ยนสี เบื่อการรอคอยที่ดูเลือนลางและอยู่กับฝันที่มี ขอในพันล้านคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานในจินตนาการ หากใครคนที่รักฉันยังมีโปรดเธอฟัง ช่วยบอกใครคนนั้นให้ไม่หยุดความเงียบเหงาในใจ ฉัน สักที